ข่าวสารมาแล้วพี่น้อง ล่าสุดนี่เป็นจังไดพ่อใหญ่
อืม
ทางด้านผู้บริหารบอสโจโจยมนินทร์นามวงศาพี่น้องเพิ่นได้ออกมาบอก เอฟ ซี แฟนคลับแล้วสำหรับงานมื้อแลงพี่น้องตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วทุกอย่างพ่อใหญ่
อืม อืม
พายุเข้าน้ำท่วม
อืม อืม
หยุดการแสดงเด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดที่ตั้งใจว่าสิเดินทางไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
เพราะว่าเขาไปเบิ่งทางด้านบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งได้มีอ่าได้มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ล่ะทักเขาไปถามพี่น้องหลายอ่าผู้ใดอยู่แถวลาดกระบังจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม
เป็นจังใดฝนตกบ่จังซี่นะสิทำการแสดงได้บ่เพราะว่าเพิ่นตั้งใจว่าสิเดินทางไปอ่าให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วสำหรับการแสดงคืนนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเป็นอันว่ายุติ ซึ่งตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางกลับไปพักผ่อนแล้ว
แล้วบ่ต้องเสียใจพี่น้อง
จังใดพ่อใหญ่
มื้ออื่นนี้
ค่ะ
อ่าว่ากันว่าที่เก่าเวลาเดิม
อืม
อืมนั่นก็คือตลาดฉลองกรุงซอยสามสิบห้าลาดกระบังกรุงเทพมหานครนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมซ่อมมื้อนี้มื้อนี้เล่นบ่ได้มื้ออื่นก็เล่นได้
มื้ออื่นก็เล่นได้
แม่น
ค่ะ
ว่ากันว่าแสดงที่เดิมพี่น้องเอ่อเริ่มสิบเจ็ดนาฬิกาเลยมื้ออื่นนี่
ค่ะ อืม
อุ้ยคือสิเริ่มตะเว้นแต่ละ check sound น่าสิเป็น check sound อืมเนาะพี่น้องเนาะไปกันหลายๆเด้อมื้ออื่นเด้อ
ค่ะ
เออนั่นล่ะนี่
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น อืมในความในความที่ว่ามันนั่นมันยากลำบากเนาะ
คือว่า ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเรื่องดีก็คิดให้มันดีก็คือได้พักนั่นล่ะมื้อนี้
อืมถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกมื้อหนึ่ง
เออ หลายๆคนก็ว่าพ่อใหญ่ลูกสาวได้พักแล้วเด้มื้อนี้เออ
อืม
มีพายุเล่นบ่ได้ว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
เออ
แล้วเป็นจั่งใดช่วงบรรยากาศก่อนที่ฝนสิเทลงมาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศด้านหลังเวทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อตั้งแต่มาพี่น้องก็สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆในวงเป็นจั่งใดพ่อใหญ่
อืม อืม
มื้อนี้พี่น้องสำหรับคุณพ่อวิทย์เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเพิ่นได้เดินทางหมานพ่อใหญ่เดินทางมาหาลูกสาวด้านหลังเวทีหมานอีหยังตีหมานซีซีว่าซั่นอ่าหมานซีซีก็เลยได้นี่ล่ะนำมาไล่นำใจมามอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ครูหมอนอิงผู้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะซึ่งนอกจากสิมีการมอบเงินแล้วพ่อใหญ่
อืม อืม แม่น อืม
มีการนำทุเรียนทุเรียนดุเรียนนี่ล่ะมาฝากลูกสาวแต่สิ่งหนึ่งที่ข่อยสังเกตเห็นเนาะหลังจากที่ว่าน้องได้ทุเรียนแล้ว
โอ้ เออ อืม
คือว่าน้องคิดฮอดแม่ก่อนเลยเด้
อืม
ถามหาแม่หน่อยก่อนเลย แม่น้อยแม่น้อยจังซี่แหม
อืม
ซึ่งหลายๆคนอาจสิบ่บ่บ่ได้บ่ได้เอะใจเนาะแต่ว่าในความรู้สึกของข่อยคือว่าเอ่อเด็กน้อยคนนี้แหมพ่อใหญ่พ่อตั้งแต่มีของดีๆมีของที่ว่า
อืม
ของกินดีๆจั่งซี้เนาะก็คิดฮอดแม่จั่งซี้แหม
อืม
อืมนี่ล่ะถือได้ว่าเป็นเด็กกตัญญูสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น
แล่นหาแม่
อืม
หาแม่บ่เห็นก็เลยเอาไปฝากเอาพี่หมอนอิงพี่หมอนอิงเอาไปให้พี่หมอนอิงเก็บไว้ก่อน
อืม อืม
อืมแล้วเป็นจั่งใดถึงน้องสิบ่ได้ขึ้นทำการแสดงแต่ว่าหลายๆคนก็ได้คลิปก็ได้งานนำน้องเด้
อืม
บรรดายูทูบเบอร์ในวงเนาะพี่น้องเนาะก็พากันถ่ายถ่ายน้องซึ่งเฮาก็สิเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างพ่อลูกนั่นก็คือพ่อการชัยกับน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
ยอพอหลายกอดเทิงกอดพอเทิงอันนี้แหมคือจังว่าเบิ่งแล้วมันก็เป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนได้พี่น้อง
อืม แม่น
ค่ะ
แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านว่ากันว่าไปฮอดสถานที่ตั้งแต่เว้นก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปอ่ากับลูกกับเต้าแล้วล่ะก็ยังใครอยู่มื้ออื่นก็มาอีกซะตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วสำหรับอ่าผู้ที่โชคดีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ว่ากันว่าได้โชคได้ลาภนำน้องบ่ได้มีแค่พีวิทย์ผู้เดียวเด้
ค่ะ
เออคุณพี่ท่านหนึ่งพี่น้องได้โพสต์ในไอ้ Facebook นี่ละแล้วอันอ่าทางกลุ่มบ้านฮักเพิ่นได้แชร์มาเออได้ซื้อเสื้อให้น้อง
ค่ะ
อืมแล้วก็
อืม
อาสิมอบพวงมาลัยให้น้องพร้อม
ค่ะ
แต่ว่าทั้งสองรายการนี่ทั้งสองอย่างนี่ก็คือรอให้น้องไอเดินทางมาทางศรีสะเกษก่อนอ่าก็จังสิเอาไปมอบให้
อ๋อกลับบ้าน ค่ะ
อืมนั่นล่ะพี่น้องนี่ล่ะความฮักอ่าความคิดฮอดของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่ออีหลาน้อย
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้บ่ทันได้เบิดเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าสิเอาเว้ามาเบิดนี่เว้าเบิดบ่ได้เพราะว่าตั้งแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ก็สิเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาส่งงานเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมส่งงานพ่อพ่อแม่แม่จ้า เอฟ ซี แฟนคลับมอบพวงมาลัยให้
ค่ะ
บางคนก็ในรูปแบบพวงมาลัยบางคนก็ในรูปแบบของออนไลน์
ค่ะ
อ่าบ่ได้สะดวกเดินทางมากกับออนไลน์มาจังซี่แหมอืม เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งมีอยู่ทั่วทั่วประเทศทั่วโลกอืม
ค่ะ แม่นค่ะ นี่ล่ะคือจังว่าบางเทื่อเฮาก็บ่รู้ดอกว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิฮู้บ่เนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่าคือจังที่เฮาเบิ่งหลายๆคลิปหรือว่าติดตามมาตลอดนี่ล่ะก็สิเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีส่วนที่ว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือพ่อๆแม่ๆ
นั่นล่ะ อืม
เอฟ ซี หลายเทื่อนำกันพ่อใหญ่บ่ว่าสิเป็นเรื่องโชคจังซี่เนาะหรือว่าคนที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องจังซี่พี่น้องก็ถือว่าหลายๆครอบครัวเอ่อมีอยู่มีกินน่ะล่ะ
แม่น อืม อืม อืม
เพราะน้องกับกับบ่ผิดเด้พ่อใหญ่
แม่น
นั่นล่ะแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเฉพาะเรื่องของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นมื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องของพระเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
นั่นก็คือพระเอกวัดศิวดลพระเอกเสียงเจิดจรัสนี่ล่ะเป็นจังไดพ่อใหญ่
อืม เข้าไปฟังไปพี่น้องเพิ่นปล่อย
ค่ะ
teaser ออกมาแล้วเด้อสำหรับกั้นน้ำตาออกมาเต้ยของพระเอกวัดศิวดลพี่น้องซิงเกิลใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าปล่อย teaser ออกมาแล้วตอนสองทุ่ม อืมพอใหญ่เขาไปฟังแล้วอุ้ยม่วน
ค่ะ ค่ะ
อืมม่วนม่วนม่วนเอ่อว่าจังซั่นซะ
แล้วถือว่า เอ็ม วี อ่าเพลงนี้เนาะ
อืม
บ้านฮักพ่อพ่อแม่แม่นี่ล่ะบ้านฮักของพระเอกเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
มีร่วมเพิ่นเพิ่นอ่ามีส่วนร่วมในการถ่าย เอ็ม วี นำ
แม่น
เสื้อสีชมพูน่ะพ่อใหญ่เห็นบ่
อืมนั่นล่ะ
<laughs> นั่นล่ะพี่น้องกับเขาค่ะ
แล้วสำหรับเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มก็ออกมาแล้วแชทน้องว่าแชทน้องแชทน้องใช่ไหมเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นซิงเกิลคุณภาพอีก
แล้วเพลงนี้บ่เท่านั้นพ่อใหญ่
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีส่วนร่วมในการถ่าย เอ็ม วี นำเข้าไปเบิ่งปล่อยออกมาตอนสองทุ่มเนาะเข้าไปดูหนึ่งชั่วโมงผ่านไปยอดวิวบ่ธรรมดาพ่อใหญ่
นั่น อืม อืม
ยอดการรับชมหนึ่งหมื่นกว่าแล้วตอนนี้
โอ้
บ่ธรรมดา
วันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้เด้อพี่น้องเด้อสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
ค่ะ
แชร์กันทั่วโลกว่าซั่น
ค่ะ
ทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมื้อนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วมื้อยี่สิบสอง
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอีกห้ามื้ออืมก็ได้มาฟังเพลงม่วนๆจากพระเอกประจำทีมงาน
เตรียมคู่ไว้พ่อใหญ่
เอาไว้ใช้ซะอย่าง
ถ้าใส่น้ำตา
โอ้ยอกหักอยู่แต่ว่าบ่อกหักบ่เศร้าบ่โศกปานนั้น
เอากันน้ำตาออกมาเตยเนาะ
อืม
กันน้ำตาออกมาเตยเนาะ
อืม
เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของพระเอกวัดศิวดลนี่ฟังเพลงนี้ต้องน้ำตาไหลแท้แน่นอน
อืมแม่นอยู่
ค่ะ
นี่ล่ะอาชีพของศิลปินหมอร้องหมอลำแม่นสิเศร้าสิโศกปานใดก็สร้างบัญญัติออกมาทำการแสดงจังใดก็ต้องเฮ็ดเพื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่อันแม่นทุกข์ก็ต้องยิ้มอืมแม่นโศกก็ต้องเต้ยแม่นบ่อืมนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาเอามื้ออื่นนี่เด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องไปหม่องเก่าเวลาเดิมเด้อผู้เจ้าลาดกระบังอ่ากรุงเทพมหานครฉลองกรุง
ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้าอืมเริ่มห้าโมงแลงเลยเช็คซาวด์
อ่ะ จังสั่นล่ะพี่น้องเนาะเฮาก็มารอติดตามว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี่สินอนหลับบ่สิออกมาโพสต์อีหยังให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันบ่นั่นล่ะก็รอติดตาม
อืม
จังสั่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ